สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับที่เข้ามารับชมคลิปครับผม คลิปนี้อยู่ กับไออินครับ ป่วยครับ หมดสภาพเลย ป่วยเป็นไข้ขาครับ ขาหลังก้าวบออกละ แต่ยังลุก ยังนอนได้ นี่ดูดีกว่าเมื่อเจ้าอยู่ครับ เมื่อเจ้านี่ ขี้มูกน้ำลายย่อยเต้ยเต้ยเลย ช่วงนี้มันฝนตกติดกันหลายวันครับ ประกอบกับ เมื่อคืนมันมียุง แต่งัวปูนี่ คอกมันจะโอยครับ คอกมันจะเปียกชื้นแฉะตลอดเวลา หายใจนี่หายใจเร็วครับ แต่กินน้ำได้ครับกินน้ำได้ เดี๋ยวสักกำผมจะเอาเพียงแห้งมาให้มันกิน ถ้ามันมากินก็เอามาปูนอนครับ ค่ำๆอาจจะได้ย้ายกองไฟมาสุมไว้ให้ตอนนี้สักกองหนึ่ง เพิ่มความอบอุ่นหน่อยครับ โดนไปสามเข็ม เดี๋ยวผมจะแทรกวิดีโอ ยาที่ฉีดไว้ให้นะครับ ครับนี่ก็คือตัวยาที่ใช้ ในการรักษา ไข้ขาครับ ไข้ขา ไข้สามวันแล้วแต่คนจะห้องครับ ที่ผมใช้ก็จะมี บูตาซิลเนาะ แล้วก็ออกซี่ อันนี้เป็นวิตามินครับ ช่วยในการฟื้นฟูร่างกาย ตัวนี้มันจะช่วยเรื่อง ปอดครับ ช่วยเรื่องการอักเสบ ช่วยเรื่องปอดบวม ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับออกซี ส่วนตัวนี้ รักษาการอักเสบบรรเทาปวดลดไข้ ครับบูตาซิล หมดนี้หมดไปแล้วครับ ตัวนี้เป็นวิตามิน บำรุงร่างกายเฉยๆครับ ไม่ได้มีส่วนในการรักษา สองตัวนี้จะ ช่วยในการ รักษา ไข้ ตัวนี้ป้องกันปอด ลักษณะของ งัวเป็นไข้ ไข้ขา ของผมนี่จะเจอทุกปีครับ ปีละตัว สองตัวก็ว่าไป ปีนี้คิดว่าบ่เป็นแล้ว ก็ยังมาเจออยู่ครับ เพราะว่ามันใกล้จะหมดฝนแล้ว ก็ยังมาโดนไอ้อินอยู่ แต่งัวตัวอื่นนี่ปกติดีครับ ผมปาไปเลี้ยงมาละ ไอ้อินนี่เมื่อตะวานี่เหมือนจะมี มันจะมีอาการ เพราะว่าหลังจากไปเดินมารู้สึกว่ามันเพลีย มันนอน ถึงวันมันจะบ่นอนครับ หลังจากไปเดินมาแล้ว เมื่อตอนมามันก็จะเดินเซาะกินต่อ แต่เมื่อตะวามันนอน ผมสังเกตว่ามันผิดสังเกตละ แต่มันบ่ออกอาการครับ แต่ว่าแข้งขามันยังปกติเดินได้ แต่วันนี้มันป่วยละ มันทรุด มันทรุดในที่นี้ก็คือ มันเดินบ่ออกละ ขาหลัง ขาหลังก้าวบ่ออก ช่วงเวลานี่เป็นช่วงเวลาที่ปลายฝนต้นหนาวครับ ยุงเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างสำคัญเลย ยุงความชื้น มันจะมีผล ต่องัว ยังงัวไม่ค่อยสบาย นี่มันยังกินน้ำครับ กินน้ำ น่าจะเดี๋ยวเกิดแหล่ตัว เพราะว่าใส่ไว้ให้ครับ จริงๆเมื่อวันมันก็เลียอยู่ อันนี้ยุบมาได้นะครับ เพราะว่าโดนผมฉีดยาไป สักสองสามวันครับ ถึงจะเริ่มยุบได้ แต่วันพุธนี้น่าจะได้ซ้ำยา ก็น่าจะได้ซ้ำเป็นบูตาซิล ถ้ายังหายใจดังอยู่ก็จะฉีดออกซิเพิ่มแฮม ออกซิมันฉีดได้วันละสาวสำหรับงัวประมาณนี้ครับ น้ำหนักมันมันน่าจะเกินสองร้อยโดยรวมแล้วมันยังดูแข็งแรงครับ แข็งแรงกว่าไอ้มืนตอนที่ไอ้มืนสุดนัก นักอยู่ เพราะว่ามันยังเดินไปกินน้ำ เลี้ยกันแล่ ยังลุกได้ นอนได้ สำหรับใครที่เวลาเจองัวตอนเจ้า เออเข้าใจ โทรหาหมอเลย ถ้าเขาบ่มียา ฉีดยาประจาง โทรหาหมอเลย วัวมันมาเดิน <coughs> ก็บอกอาการไป ขาหน้าเหมือนจะเจ็บ ขาหลังเหมือนจะเจ็บ ใบหูเย็น ก็ว่าไปครับ หายใจเสียงดัง ก็บอกตามอาการไป หมอมันจะได้เตรียมยามาถูก จะได้วิเคราะห์โรคถูก งัวน้ำหนักประมาณไหน นี่มันยังดู แววตายังสู้อยู่ครับ นี่มันยังไขออกไปข้างนอกอยู่ ช่วงนี้บ่ต้องให้ยามันครับ เพราะถึงจะได้มันก็บ่กินครับ ควรจะให้ของแห้ง หรือถ้ามันมีอาการ ท้องอืดร่วมตัว ให้กรอกน้ำมันพืชครับ กรอกน้ำมันพืชไป สักอย่างตัวนี้น้ำหนักประมาณบ่เกินสองร้อยเนาะ ประมาณ ขวดถึงสองขวดใหญ่ๆกรอกเข้าไปเลยเผื่อไว้ ลักษณะนี้มันจะบ่เกี้ยวเอื้องครับ งัวมันป่วยอยู่ สองวันสามวันถึงจะเริ่มเกี้ยวเอื้องทำไม น้ำมันพืชมันก็จะช่วยให้ บ่เกิดอาการท้องอืด มันจะเคลือบไว้ เป็นไขมันเคลือบไว้ เคลือบพวกที่หมักอยู่ในกระเพาะ บ่ให้มีแก๊สครับ วันนี้เป็นวันแรก ก็ จะประมาณนี้ครับ แสนดีเป็นปีแล้วก็เหมือนกัน ที่จริงผมคิดว่าแม่มั่งจะเป็นนะ เพราะว่าแม่มั่งผอมแล้วก็เลี้ยงลูกตัวเอง แต่แม่มั่งบ่เป็นครับ แม่มั่งนี่ตั้งแต่เลี้ยงมานี่ยังบ่เคยเป็นเด้อ ต้องเพิ่มความระมัดระวังครับ แม่มั่งเป็นงัวที่มันสะอาดสะอ้านครับ คอกแม่มั่งจะ ขี้ตีหนึ่ง เหี่ยวตีหนึ่ง แล้วก็แบ่งตีนอนตีหนึ่งครับ คอกมันจะบ่ชื้น งัวตัวไหนที่คอกชื้นนี่ ตัวใดตัวนั่นครับ รับประกันเลย คอกชื้นมันมีส่วน ยุงขบมันมีส่วน สภาพฝนตก อากาศชื้นก็มีส่วน แต่โดยทั่วไปหลักๆเลยก็คืองัวครับ งัวตัวที่ คอกชื้น คอกลม ตัวนั้นจะมีเปอร์เซ็นต์เป็นนักครับ ช่วงหน้าฝน ผมจะให้ดูคอกแม่มัง แม่มังนอนนี่ครับ นี่ แล้วก็ไปเหี่ยวท่าน ตัวลูกมันก็เหมือนกัน ลูกมันจะนอนนี่ แก้วตาจะนอนนี่ แล้วก็ไปเหี่ยวฟังปุ่น ตอนนี้เป็นคอกของวันดีครับ คอกวันดี วันดีจะนอนนี่ แล้วก็ไปเหี่ยวฟังปุ่น ขี้นี่อาจจะขี้ ขี้เหี่ยอยู่ ขี้ไปเลยอยู่ แต่การนอน งัวสามตัวนี้ครับ ทัดกันนี่ หนึ่ง สอง สาม สามแม่ลูกนี้ เขาจะสะอาดครับ สะอาดสะอาด แล้วก็ วันดีก็ไม่มากนี่บ่เคยป่วย บ่เคยป่วยเลย บ่เคยเป็นไข้ขา นี่มันก็บ่ม่วน เป็นไข้เป็นเมื่อยครับ ปวดลงแข้งลงขา สันดีปีนี้ก็ รู้สึกว่าสะอาดมาครับ นอนฝั่งนี้ แล้วก็ขี้เหนียวจะอยู่ฝั่งนี้ นะ แค่นี้เนาะ โดยรวมแล้วดูดีขึ้นกว่าเมื่อเจ้าครับ ขี้มูกน้ำลายมันเริ่มแห้งละ หนึ่งปีเมื่อเดือน น่าจะกรกฎาครับ อันนี้นะ ใบหูยังถือว่าเย็นอยู่ครับ ยังเย็นอยู่ คอกของงัวป่วยก็จะ ปิดล้อมครับ เอาผ้ายาง เอาอะไรอย่างก็ได้ กระสอบอย่างก็ได้ ปิดคลุม บึดผมจะคลุมตั้งหน้านี่ครับ อันนี้ น่าจะมีของ ปอดครับ น่าจะมีเรื่องปอดด้วยนะ หรือจะเป็นอาการของ มันไม่ได้เกี่ยวเอื้องครับ จะเป็นแก๊บ ถ้าเหนือบากว่าแรงผมก็จะโทรหาหมอนะครับ ต้องปรึกษาหมอ แต่มันหายใจบ่ดังเหมือนเมื่อเจ้าแล้วครับ น่าจะ ดีขึ้นอยู่ แต่มันบ่ค่อยยุบ เพราะว่ามันโดนฉีดยา ลมมันโกกอยู่ครับ เดี๋ยวต้องหาผ้ามาคลุม แล้วก็เพิ่มกองไฟ เพิ่มความอบอุ่นหน่อย วันแรกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ยังซึมอยู่ ตอนปล่อยนี่หู้เลยว่ามันบ่สบาย เพราะว่าปกติงัวทุกตัวเนาะ มันจะมี มันจะมีนิสัยของตัวเก่า แต่ละตัวเวลาเราจะปล่อยออกคอก ไอ้ตัวนี้มันจะชอบเอาหัวมุดออกมาก่อน ก่อนเราจะปล่อย แต่วันนี้มันยืนซึมเลย หันแล้วมันแปลก มันมาเดินออกคอก ผมก็ฟังไปเอายามาเลยครับ บูตาซิล แล้วก็ออกซี่ แล้วก็มียาบำรุงครับ เป็นวิตามิน ถ้าบ่มีออกซี่ก็จัดเป็นไดสเต็ปไปก่อนครับ วันพุธน่าจะได้ฉีดยาซ้ำครับ ดูทรงแล้ว แต่มันก็ยังกระตือรือร้นอยู่ครับ ดูหน้าตา นะครับต้องปิดครับ ปิดให้หมดเลย บ่ให้ลมเข้าครับ เพราะว่าลมมันเนี่ยให้ร่างกายงัวนี่อุณหภูมิลด อันนี้เลยมาใบหูยังเย็นอยู่ แต่ก็เริ่มอุ่นตังในครับ นี่ ตังในเริ่มอุ่นมาแล้ว เดี๋ยวไว้มันพักผ่อนครับ จะมาอัปเดตอาการป่วยกันวันต่อวันเลย มันพักผ่อนในคอกไปก่อน ก็จะยึดคอกวันดีไปชั่วคราวครับ รอจนหายป่วยไปเนาะ ถึงจะคืนคอกกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ขอกำลังใจให้อินครับ คนละหนึ่งไลค์ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ